สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีและพี่เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกมไดเจอร์กันเหมือนเดิมนะครับเอาละครับท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับไอ้ดาวตก stage วิ่งก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะผมคิดว่าทุกคนนะ ตั๋ว ruby โอ้โหแม่กอบโกยกันให้ให้แบบว่าโอ้โหกระจุกๆไปเลยนะครับเอาละแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็เปิด stage ให้มาตีกันเลยนะสำหรับตัวไอ้ดาบคาตานะเออ โอเคปะเดี๋ยวนะตอนนี้เรามาเช็คกันดีกว่าว่าเราได้อะไรอ่า stage วิ่งใน ไอ ดี ท่านาเออไม่ใช่สีต้มเป็น ไอ ดี วากิได้มาสิบสามตั๋วนะครับโอเคมาเอาละสิบสามตั๋วโอเคอันนี้จะกิเลสเป็นสิบสี่ตั๋วนะครับท่านผู้ชมนะ เอาล่ะเดี๋ยวตั๋วเดิมผมเหลือเท่าไหร่วะอันนี้ผมจำไม่ได้ขออนุญาตเช็คก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะรับจากตัวนี้ได้เดี๋ยวไปเปิดดาวตกกันต่อดีกว่าแล้วก็สุ่มไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเอาละอ้าว power อันนี้มาพอดีโอเคนะตอนนี้มีสิบเก้าใบนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหแล้วก็ ruby อีกเอ่อหนึ่งร้อยสิบ ruby เดี๋ยวก็จะไปทำบิงโกได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบจบ พี พี อีกก็ได้จะได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบเออก็โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ บวกอีกหนึ่งร้อยสิบ โอ้โหสามร้อยแปดสิบขาดอีกยี่สิบโอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เอาเป็นว่าไปสุ่มตัวดาวตกกันก่อนเลยแล้วกันนะเอาล่ะไอดีนี้ผมน่าจะเก็บเยอะอยู่นะโอเคสี่ร้อยแปดสิบโหมันมีลุ้งกันเดียวเองเหรอนี่น้อยไปนะเออน่าจะดวงอย่างซวยเลยอะเอาไปเปิดไปเลยดีกว่านะผู้ชม one two three let's go ขออนุญาตขอตัวเยอะๆแล้วกันนะป้าบโอ้ย ยี่สิบใบเอง ยี่สิบใบเองเออ เออรางวัลที่ห้าโอเคกบดำมาห้าตัวโอ้น่าจะเป็นอันนี้นะครับดาวตกหายากอ๋อน่าจะปกติหรือเปล่า โอ้โหตัว <laughs> ตัวนี้แม่งมาอย่างเยอะนะครับโอเคสำหรับรางวัลที่เก้ารางวัลที่แปดรางวัลที่เจ็ด สิบ แล้วก็หมดแล้วนะครับโอเคได้สูงสุดแค่รางวัลที่สี่นะครับท่านผู้ชมนะอืม โอ้เสียดายว่ะอืมถ้าแบบรางวัลที่สามเนี่ยกบเก้าดาวสักตัวนะมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากหรือถ้าดวงดีแบบ จัดมานี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะเออขอแบบเบิ่มๆอ่ะอย่า โอเคเอาละไอดีนี้ก็หมดเรียบร้อยก็เปิดเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวมาสุ่มกาชากันต่อแล้วกันนะโอเคไอดีบากิเนี่ยอือหือ ถ้าคิดกันจริงจังๆแล้วนะสำหรับไอดีนี้เนี่ยตัว damage ธาตุไฟเมงูมินนะ เมงูมินเนี่ยผมก็มีอัปเกรดธาตุให้อะนะ อ่าเอาไงดี เออผมมีคุณกิมนะสำหรับตัวชนนะซึ่งตัวชนไอดีนี้เนี่ยซัดไปสามตัวแล้วไงท่านผู้ชม เออ โอ้โห ที่คิดยากเลยวะ เอ่ออันนี้เพิ่มแร่หนึ่งพันหน่วย อืม โหอยากได้แบบเดนจิก็อยากได้อยากได้นะแต่ว่าไอตัวอย่าง power ก็อยากได้อยากได้ เออโอ้โหห้าสิบใบ เอาเปิดอย่างละยี่สิบห้าแล้วกันนะเอาเรียกกูโลภเลย <laughs> ขออนุญาตโลภเลยแล้วกันมาขอขออนุญาตเปิดเดนจิก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเออช่วงนี้ธาตุน้ำดีๆไม่มีสักตัวเลยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมเซรีน่ากูจะบ้าตายนะโอ้โห ฮึบ โอ้ไหลธาตุโอ้กูจะบ้าโอ้โหฮึบ โอ้โหไหลธาตุอีกแล้วนะโอ้โหไหลธาตุทำไมออกเยอะ โอ้ไม้จบเลย เอามาครั้งสุดท้ายนะสำหรับตู้เดนจิ โอ้ไหลธาตุอีกแล้วนะครับแมวกวักด้วยนะโอเคเดนจิไม่ให้กูก็ไปหา power แล้วกันนะครับ โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมมา อีกห้าครั้งสุดท้าย power โอ้โหไหลธาตุอีกแล้วนะโอ้โหพี่ไม่แบบว่ากะไม่ให้อืมไหลธาตุ <laughs> โอ้โหรถเข็นมันมันใหญ่เบิ้มโอ้โหเอ็ดเวิร์ดปูฮึบไหลธาตุอีกแล้ว เฮ้ยมันจะไม่ได้จริงๆเหรอฮึบธาตุอืมไหลธาตุห้าตัวติดกูจะบ้าเลยโอเคอันนี้แลกได้นะโอเคหนึ่งทีนะ มาก็ขอการรอครั้งสุดท้ายของฉัน มาขออนุญาตนะครับขอธาตุไฟมาแบบแจมๆมาดิจัดมานี่ฮึบ โอ้โหธาตุไม้อือหือคิดว่าจะออกเอ่ออะไรโคเดมิใช่ไหม <laughs> เป็นไงห้าสิบใบท่านผู้ชม แม่งละลายหายไปเลยว่ะ ไอดีนี้น่าจะแบบว่าเอ้ยน้องพี่ให้เยอะแล้วนะเออเอาเป็นว่านะ เอาคอลโบรอบนี้พี่ไปให้น้องแล้วกันนะโอ้โห ผมเรียกอย่างเซ็งเลยว่ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับ ไอ ดี นี้ก็โอ้โหจัดกันแบบว่าผสมผลสมควรอยู่นะต้องห้าสิบใบเลยนะโอเคไปเดี๋ยวไป ไอ ดี ทนายกันดีกว่านะครับไป เอาล่ะครับท่านผู้ชมมา ไอ ดี ทนายของเรานะก็สิบสามตัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เอาล่ะอ๋อตัวอีกห้าใบผมยังไม่รับนี่ โอเคก็รวมๆกันก็สิบเก้าตัวนะโอเคเดี๋ยวของเดิมเรามีเท่าไหร่นะน่าจะไม่มีนะ ไอ ดี นี้นะ โอเคปะเปิดมาครับสีชมพูโดนลุมหรือเปล่า โอเคมามเขาให้ยี่สิบใบเป๊ะๆเลยวะ อ่าฮะโอเค เอาล่ะไปสุ่มดาวตกกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ๋อไอดีนี้ร้อยแปดสิบเก้า เออปิดลีกร้อยยี่สิบเกือบหรือเกือบร้อยสี่สิบก็จะเกือบสามร้อยบิงโกอีกร้อยห้าสิบโอ้โหเกือบสี่ร้อยเฮ้ยหวังว่าน่าจะได้นะสำหรับไอการสุ่ม <laughs> กาชาเกียร์เนี่ยเออเออเดือนนี้ผมโฟกัสเกียร์อย่างมากเฮ้ยทุกคนลุงสามอัน เฮ้ยไอดีนี้แบบแจ้งเกิดเต็มตัวหรือเปล่าน้องโอเคก็ขออนุญาตไปกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะป้ามก้อย เฮ้ยรางวัลที่สองรางวัลที่สองนะผู้ชมรางวัลที่สอง เชี่ยเฮ้ย ผมแค่เฮ้ย โอ้โห น้องพี่ดวงดีเปล่าครับน้อง ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับโอเครางวัลที่เจ็ดรางวัลที่แปดมารางวัลที่หกโอ้โหสี่รางวัลที่สี่ รางวัลที่สิบโอ้ยรางวัลที่สาม ว้าว เป็นไง โอ้โห คนดวงดีอะน้อง กบเก้าดาวสามตัว บ้าเปล่า โอ้ โอ้น้อง น้องครับ โอ้โห คนจะดวงดีอะครับ ขายขี้ก็รวยน้อง เออ คนจะดวงดีขายขี้ก็รวย เบื่อปะ เฮียไม่มีคนคอมเมนต์หมันไส้ไอ้เฮียพี่เนี่ยแม่งขี้โม้ไอ้สัตว์แถมแม่งยังดวงดีอีกไอ้ส่งติงนะ โอ้โหในคอมเมนต์ลันแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> เอาล่ะตอนนี้ไอดีนี้นะครับท่านผู้ชมยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยนะถ้าพูดกันตามตรงแล้วนะ โอเคไปเอาละ โอเคสามสิบห้าใบนะเอ่อไอดีนี้เนี่ยถามว่าอยากได้ตัวอะไร เอ่อธาตุน้ำ โอ้โหธาตุไฟเนี่ยเราก็เพิ่งปั้นตัว เอ่อ ไอ ชิองไปนะเอาขออนุญาตเป็นเดนจิแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะมับเขาให้ โอ้โหไหลธาตุ เฮ้ยน้องจะดวงดีอันนี้ขอดวงดีแบบสุ่มกาชาต่อไม่ได้หรือไงอ่ะฮึบ ไฟโอ้ เพื่อจ๋าไฟอีกแล้วโอ้โหหมดน้ำชา น้ำโอ้ไรธาตุ โอเคสองครับสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะโอ้ไรธาตุอีกแล้ว มับก็ให้โอ้ไรธาตุ โอ้โห เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วละกันนะสำหรับอีก หนึ่งพัน รูบี้เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเกียร์นะครับสำหรับเกียร์เอ่อเอายังไม่มาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอให้เกียร์ดาบมันมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมค่อยจะสุ่มนะครับท่านผู้ชมนะโอเค เอาล่ะก็ไอทีนี้โอ้โหดวงอย่างดีนะครับเชี่ยเอาเรื่องว่ะ หนึ่งพัน รูบี้แล้วก็ตัวกบเก้าดาวอีกสองตัวแล้วก็ไม่ใช่สามตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเช็คเลยนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยผมพอปั้นหรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นผมจะเอาตัวโคนี่เลยนะเอาเอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเป็นธรรมดาเป็นปรับเป็นเก้าดาวนะ เออเออเป็นธรรมดาขั้นสูงเหรอ โอเคครบแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมมีห้าตัวนะครับสำหรับกบเก้าดาวนะโอเคโอเค ก็ใช้ได้อยู่นะเอ่อสามารถปั้นตัวเก้าดาวแม็กได้แน่ หนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าดวงอย่างดีนะเอาล่ะเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับไป let's go โอเคครับท่านผู้ชมมา ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะครับจะแจ้งเกิดหรือเปล่านะแต่ว่าก็ตั๋วก็สิบสามใบนะเออคือผมให้เล่นมัน standard ประมาณสักสักสองล้านนะครับทุกๆ ไอ ดี ด้วยนะครับอืม เอาละมาก็ได้มาสิบสี่ตั๋วนะครับโอเคแถม ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะไม่สุ่มนะครับท่านผู้ชมนะคือผมได้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงจะได้มาแล้วเดี๋ยวเราต้องเอา power มาอีกไหมเนี่ยเอออยากลอง power อยู่นะเออเอากันตามตรงคือผมสุ่มได้ power แล้วครับท่านผู้ชมนะเออไอเราก็สองจิตสองใจอยากได้เอ่อการพวงสวรรค์นะ อ่าเนี่ย power ได้มาแล้วนะครับแต่ว่าตัวเรนจิเนี่ยเอาอัพพรสวรรค์มาเคลื่อนที่นะครับอืมมันก็แบบวิ่งปรื๊ดปราดอยู่นะเออ โอเค ฝ่าตะลุยตนเองเคลื่อนที่รวมตัว เออสลับตำแหน่งนั่นนู่นนี่เออ โอเค ก็ไม่รู้สิ ก็เป็นว่าเดี๋ยวยังไม่ยังก่อนแล้วกันนะ ไอดีไปสิเดี๋ยวค่อยๆไต่ระดับไปแล้วกัน ตอนนี้ได้ตัวธาตุไฟมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะ เออ ก็มา combo กันเพิ่มแร่หนึ่งพันหน่วยด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย เอากันตามตรงแล้วนะ ผมก็มีคังอุระนะครับท่านผู้ชมนะ เอาคังอุระมาเล่นก็ได้นะ เพิ่มแร่หนึ่งพันหน่วยนะครับ โอเค แต่ว่า โอ้โห ตัวนี้มัน ผมดูแล้วไม่น่าน่าจะโหดนะครับสำหรับตัว อ่า power นะ ตามที่รีวิวไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดดาวตกกันต่อดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ เออ ดาวตกก็หวังว่าจะขอให้ได้นิดๆหน่อยๆ โอ้ เชี่ย มันไม่เหมือน ไอ ดี นั้นเลยว่ะ ที่ ไอ ดี นั้นแบบว่ามันดวงอย่างดีเลยนะ เออ ได้ลุงสามลูกเลย โอ้โห เปิดมาก็ขนนก ตั๋ว ตั๋วได้แค่ สิบใบได้แค่อันเดียว รางวัลที่แปด รางวัลที่หก เจ็ด สี่ โอเค สุดท้ายก็ได้แค่สี่นะครับ อืม ได้มาหนึ่งตัวก็โอเค โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจนะ หนึ่งตัวแล้วก็อัพใส่นี่ก็เป็นสิบสามตัวแล้วครับท่านผู้ชมนะ เอาล่ะ เอ่อ ตั๋วนะตอนนี้น่าจะมีเท่าไหร่ สามสิบห้า อืม อ่า สวยแล้ว เอาไงดีท่านผู้ชมนะ คือณตอนนี้เนี่ย ตั๋วเราก็ได้แล้วไง เออ ไม่ใช่ดิ ตัวเราก็ได้ทั้ง power แล้วก็เดนจินะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองนิดนึงนะ เออ ก็ เชื่อเราจะเก็บดีไหม เออ ผมสองจิตสองใจเพราะว่าถ้าเราเปิดได้เดนจิต่อเนี่ย เราก็จะไปอัพ อ่า ตัวพรสวรรค์กันต่อได้นะท่านผู้ชมนะ เออ เออ โห ยากเลยทีเนี้ย เออ มันเป็นเกาะเลือดอะ เกาะเลือดเคลื่อนที่สามร้อยด้วย อืม power เนี่ย power ก็ดีนะครับท่านผู้ชม คือมันเสกไง อืม แต่เงื่อนไขก็คือ เราต้องมีตัวละครเสกอย่างเจมมืด ซากุระมิกุนะครับ แต่ว่าน้องก็สามารถทำลายตัว summon ได้ดีนะ อ่ะ เอาเดนจิแล้วกันนะ โอเค มา ก็ได้สุ่มครั้งสุดท้ายแล้ว ผมน่าจะไม่เปิดแล้วนะสำหรับ ไอ ดี แปดสิบบาท โอ้ ธาตุไฟมา ธาตุไฟแต่เป็นเจ็ดดาว ฮัลโหล ไหลธาตุ อืม จะได้ไหมเนี่ย ไหลธาตุอีกแล้วนะ โอเค อีกสี่ครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม โอ้โห กบ เอาตรงหน้าเอากบออกไปเลยก็ได้นะ เออ โอเค ไหลธาตุอีกแล้ว เทพีวีนัสนะ ฮึบ โอเค ไหลธาตุ มาครั้งสุดท้ายนะครับ ได้หรือเปล่านะ ฮึบ โอ้ ไหลธาตุ จบเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาล่ะ หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะ ก็ได้แค่กบม่วงนั่นแหละนะครับ อืม ก็ลุงมันน้อยไปหน่อยนะ ได้แค่ลูกเดียวเองนะ เออ แล้วก็แบบอดสุ่มไปเลยนะ โอเค ไอ ดี นี้ก็เปิดไม่ได้แบบอะไรมากมายนะ เราไป ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่านะครับ สำหรับ ไอ ดี หลักของเรานะจ๊ะ ไป let's go โอเคครับทุกคนมา ไอ ดี สุดท้ายของเรา ไอ ดี หลักนะครับณตอนนี้ก็ Ruby สองร้อยสามสิบเอ็ด Ruby นะครับ จัดกันมันๆเลยจ้าณตอนนี้ผมก็เปิ้ล <laughs> ลิงก์พัง ลิงก์พังเลย power ก็เป็นเก้าดาวเรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะณตอนนี้เดี๋ยวเหลือแค่ไป สุ่มหาสัก power สักหนึ่งตัวทุกอย่างก็ได้เวลาทดลองแล้วล่ะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมมีเจมมืดยังไงท่านผู้ชมนะ ก็เอามาแบบว่ามามันๆกันไปเลยนะครับ มา เอาละ ไปที่ดาวตกกันเหมือนเดิมนะ โอเคดาวตกก็หวังว่าสักสามลูกก็ได้นะ เออถ้าสามลูกเนี่ยโอ้โห ผมจะเตรียมลุ้นเหมือนกับตัว ไอ ดี ท่านายเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเอาละมา ขอแบบเปรี้ยงปร้างนะเปรี้ยงปร้างอ่ะฮึบโอ้โหอันเดียวเองเหรอ เฮียผมมีห้าร้อยสี่สิบ มันได้อันเดียว โอ้โหน้อยไปนะโอ้โหเปิดมาไม่ให้กูลุ้งเลย อ่าโอเคเอาที่ห้าโอ้โห ชื่อสี่อันนี้สี่สิบใบเลยนะ อันนี้ก็อ่าสิบเอ็ดใบนะนั่นนู้นนี่นะ โอ้โห เชี่ยอดสุ่มเลยว่ะท่านผู้ชมนะ โอ้โหมันเปิดมามันก็แบบรางวัลที่สี่เลยอะ โอ้โหแต่ว่าหกสิบห้าใบเลยนะถ้าตอนนี้เอามา power เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ๋อ power สักตัวนะมับเขาให้ไปโอ้ ทำไมวะอุตส่าห์โอ้โหไรธาตุอีกแล้ว ไรธาตุ อืมหือทำไมไรธาตุมันออกบ่อยโอ้โหไรธาตุออกบ่อยมากท่านผู้ชมนะโอ้โห กาชามึงเน่าโอ้ผีจริง <laughs> น้องไปอย่า หอสาหร่าย อ่า เฉีย โอ้โหไรธาตุเยอะ โอ้ เอาละท่านผู้ชมผมมองว่านะ โอ้ เอาตัวกาชามาละลายแม่น้ำทิ้งนะ ไหลธาตุรัวๆเลยว่ะไม่มี โอกาสที่จะออก power เลยนะ โอ้ฮึบโอ้โหไหลธาตุอีกแล้ว คือ power ไม่ออกเลยอ่ะ หกสิบใบนะครับโอ้โห กูจะบ้าเลยอ่ะโอ้ เอาละ เละตุ้มเป๊ะนะครับการอัพพรสวรรค์นะยากเลยอ่ะ ได้ตัวแรกตัวเดียวเดือนนี้ผมจะซัดไปสองร้อยกว่าตัวนะถ้าเปิดกันรวมๆกันแล้วนะเดือนนี้นะผมเปิดกาชานี่เยอะมากนะครับโอ้โหดูตามการันตีเลยนะผู้ชมถ้านับรวมๆกันน่าจะมีเจ็ดร้อยกว่าใบแล้วมั้ง เยอะเยอะจริงครับเยอะเยอะจริงเยอะจังเลยครับสำหรับเดือนนี้นะคือแบบถลุงแบบโอ้โหระเบิดปรมาณูอะระเบิดเผาเผากระท่อมเลยนะครับโอเคก็รู้สึกว่า ไอ ดี นี้ อืมเดี๋ยวค่อยมารีวิวตัว power กันต่อแล้วกันนะสำหรับเก้าดาวเนาะโอเคเอาล่ะสำหรับการเปิดตามล่าไม่ใช่สิสำหรับการอ่า กิจกรรมทั้ง ปิด stage วิ่งแล้วก็ดาวตกนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เปิดนะก็ขอให้เปิดได้รางวัลที่หนึ่งที่สองนะครับโอเคก็หวังว่าอยากให้ดวงดีกันทุกคนนะก็ผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะได้กันทุกคนนะนะเออยิ่งเป็นสายฟรีแล้วด้วยเนี่ยแบบโอ้โหหวานเจี๊ยบนะอย่างน้อยแล้วก็แบบว่าพัฒนา ไอ ดี เราได้แบบโอ้โหหลายระดับเลยนะทั้งอ่าไอเรื่อง ruby แล้วก็เรื่องอ่ากบเก้าดาวเนี่ยเออการปั้นเก้าดาวหนึ่งตัว max เนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะแบบว่าทำให้ส่งผลกับทีมเราเยอะพอสมควรอยู่นะเออ โอเค เอาละสำหรับ อ่ากิจกรรมมันอ่าอะไรนะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับท่านผู้ชมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม